มาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า กันดีกว่านะครับ คือช่วงปลายเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย ข่าวเกี่ยวกับ เอส ยี่สิบห้า มันยิงออกมารัวๆเลยนะครับ สี่ห้า ข่าวพร้อมกันเลย เดี๋ยวผมรวบรวมมาให้ทีเดียวเลย เพื่อที่จะแบบเพื่อนๆที่กำลังเล็งๆอยู่ได้เตรียมตัวกันนะว่าในปีหน้ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรกที่มันหลุดออกมานะครับ ก็คือเรื่องของสีสันตัวเครื่องนะครับ เอส ยี่สิบห้า เนี่ย เฉพาะตัว เอส ยี่สิบห้า กับกับ เอส ยี่สิบห้า Plus นะที่ที่เราคาดการเรื่องของตัวสีสันได้ เพราะว่าสิ่งที่หลุดมามันคือ ถาดใส่ซิมนะครับ มันมีรูปเปิดเผยตัวถาดใส่ซิมจาก Account ใน X นะครับ เกี่ยวกับตัว เอส ยี่สิบห้า กับ เอส ยี่สิบห้า Plus เนี่ย มีแน่ๆ สี่ สีนะครับ สีดำคลาสสิกมีแน่นอน สีเขียว สีม่วง แล้วก็ตัวสีฟ้านะครับ สีฟ้า สี blue สีน้ำเงินสิ เออ แต่โทนสีของมันน่ะพาสเทลจัดเลยนะครับ สีดำก็ไม่ได้ดำสนิทนะ ออกเป็นดำแบบอ่อนๆน่ะ สีเขียวก็จะดูเป็นแบบพาสเทลไปเลย สีม่วงนี่คือเอาจริงเขียวกับม่วงเนี่ย feel มาคล้ายๆ ถ้าดูจากรูปนะ มาทรง iPad mini เลยนะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นสีที่คล้ายๆกับในสีพิเศษของตัว Samsung ในปีในปีนี้นะครับ สีน้ำเงินก็จะออกเข้มๆหน่อย มีทั้งหมดสี่สีที่เปิดเผยมานะครับ ก็นี่เป็นข่าวที่หนึ่งนะ เกี่ยวกับเรื่องของตัวสีสันนะครับ ใครที่เล็งสีไหนคิดว่าสีไหนน่าจะสวยลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ข่าวที่สองเนี่ยเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Slim นะครับ เขาบอกว่าตัว เอส ยี่สิบห้า Slim เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเปิดตัวเช่นกันนะครับ อันนี้มันจะไปสอดคล้องกับฝั่ง iPhone สิบเจ็ด ซึ่งเขาก็คาดการณ์กันว่าปีหน้าจะมีรุ่นใหม่ขึ้นมาหนึ่งรุ่นคือตัว สิบเจ็ด Air ที่เน้นเรื่องความบาง เช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะมีโมเดลตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ เอส เอ็ม เก้าสามเจ็ด บี นะครับ B ตัวนี้คือตัว global version นั่นแหละ คาดว่าอาจจะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Slim นะ เพราะว่าถ้าเรามาดูจากตัวโมเดลที่มันหลุดมาก่อนหน้านี้นะครับ มันจะมี เอส เอ็ม เก้าสามหนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เอส เอ็ม เก้าสามหก เอ็กซ์ แล้วก็ เอส เอ็ม เก้าสามแปด เอ็กซ์ ซึ่ง เก้าสามหนึ่ง เนี่ยคือ เอส ยี่สิบห้า เก้าสามหก คือ เอส ยี่สิบห้า Plus นะครับ แล้วก็ Ultra จะเป็น เก้าสามแปด ไอ้ เก้าสามเจ็ด ที่ขั้นกลางระหว่างตัว Plus กับตัว Ultra เขาคาดกันว่า น่าจะเป็นตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Slim นะครับ โดยตัว Slim เนี่ยก็ เน้นความบางแหละ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีการตัดสเปคนู่นนี่นั่นออกไปเหมือนอย่างข่าวลือของตัว สิบเจ็ด Air หรือเปล่า อย่าง iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ย ข่าวที่เกี่ยวกับความบางของมันคือกล้องเหลือตัวเดียว แบตลดน้อยลง ลำโพงเหลือตัวเดียว ไม่มีช่องใส่ซิม ไม่รู้เหมือนกันว่าตัว เอส ยี่สิบห้า Slim จะออกมาในลักษณะเดียวกันหรือเปล่า แต่คาดหวังเหมือนกันนะว่าอาจจะไม่ต้องตัดขนาดนั้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องบางมากก็ได้ แต่ขอแค่เบาๆพกง่ายๆหน่อยละกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการ อัปเกรดในเรื่องของตัว Wi-Fi นะครับข่าวเข้ากับ เอส ยี่สิบห้า กับ เอส ยี่สิบห้า Plus นะครับเขาบอกว่าจะได้รับการอัปเกรด Wi-Fi ขนาดใหญ่เลย ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าข่าวมันสรุปออกมาได้เลยว่า Samsung Galaxy Flagship ในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดเนี่ยจะรองรับ Wi-Fi เจ็ด ซึ่งเป็นมาตรฐานล่าสุดของณวันนี้นะครับ ก็ย้อนกลับไปในตอน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series เนี่ยมันตันอยู่ที่ตัว Wi-Fi หก อี นะครับหลายๆรุ่นเนาะเพราะว่าพวก เอส ยี่สิบสี่ เอส ยี่สิบสี่ Plus เอส ยี่สิบสี่ เอฟ อี เนี่ยใช้ Exynos เนี่ยมันจะได้แค่ Wi-Fi หก อี จะมีแค่ตัว Ultra ตัวเดียวนะ ที่ตามสเปครองรับตัว Wi-Fi เจ็ด นะครับ ก็คิดว่าในปีหน้านี้ เอส ยี่สิบห้า ทุกรุ่นนะครับ มันจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลาง รุ่นจอใหญ่เนี่ย อย่างตัว Ultra เองเนี่ยก็จะรองรับ Wi-Fi เจ็ด ด้วย ซึ่งก็น่าจะดีในแง่ของการเชื่อมต่อที่มันรับสัญญาณได้ดีขึ้น แล้วก็การส่งข้อมูลต่างๆก็จะเร็วขึ้นด้วยตัว Wi-Fi เจ็ด นะครับ ถัดมานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra อันนี้มันเป็นข่าวหลุด เป็นภาพหลุดตัวเครื่อง dummy นะครับตัวเครื่อง dummy ที่มันหลุดออกมาเนี่ยจะมีสีออกดำๆสีหนึ่งแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีออกเงินเงินขาวๆอ่ะคือจากในรูปผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันมันจะไม่ขาวก็ไม่ขาวมันดูเขียวๆไหมก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์แล้วกันว่าอย่างนี้เรียกว่าสีอะไรนะครับ โดยตัวเครื่อง dummy เนี่ยนะครับที่เขาเอามาเทียบกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยดีไซน์มันจะคล้ายๆกับเดิมนี่แหละเพียงแต่ว่าบริเวณขอบบริเวณมุมต่างๆของมันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูรูปที่อ่ามันเป็นจุดที่เป็นขอบมุมเราจะเห็นว่ามันเป็นเป็นโค้งๆมนๆมากกว่าเดิมนะครับดูจากไอตัวช่องใส่ปากกามันก็ได้อยู่ชิดติดขอบเครื่องเลยนะครับก็ลองมาดูแล้วกันว่าดีไซน์จริงๆออกมาจะลักษณะแบบนี้เปล่าแต่ผมคิดว่าข้อมูลเรื่องดีไซน์ตัวนี้ตีความเป็นไปได้ไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะที่ตัว เอส ยี่สิบห้า Series จะออกมาทรงเนี่ยกล้องก็อยู่ในแบบเดิมๆแต่ว่าบริเวณตรงไอ้โมดูลกล้องอ่ะมันจะมีกรอบหนาๆโผล่ขึ้นมาเป็นขอบหนาๆอารมณ์เหมือนเราซื้อ เอส ยี่สิบสี่ เราก็ใส่ตัวตัวครอบเลนส์ลงไปนะครับลักษณะจะเป็นสไตล์แบบประมาณนั้นแล้วก็มีความโค้งมนมากขึ้นก็น่าจะน่าจะเป็นการทำให้การจับถือตัวเครื่องมันดูมันดูเข้ามือมากขึ้นผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัว Ultra ของตั้งแต่ เอส ยี่สิบสอง แล้วพอมันแบบมีความเป็นโน้ตเยอะอ่ะมันดูเหลี่ยมๆมันดูจับถือยากไปหน่อยนะครับกับข่าวสุดท้ายนะครับอัปเดตในเรื่องของความเร็วนะครับเรื่องของประสิทธิภาพของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราอิงจากข่าวอัปเดตล่าสุดในล่าสุดอ่ะเขาบอกว่า เอส ยี่สิบห้า ทุกรุ่นเนี่ยจะใช้ชิป Snapdragon นะครับซึ่งเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยนอกจาก แปด Elite นะครับมันก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ถูกสงวนไว้ให้กับมือถือ Samsung ที่ใช้เพราะว่ามันจะเป็น แปด Elite for Galaxy เป็นปกติอยู่แล้วฟีเจอร์ที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับมันคือ ฟีเจอร์ในการเล่นเกม เขาลือกันว่า เอส ยี่สิบห้า ทุกรุ่นเนี่ยจะรันเกม หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็เพิ่ม Double Frame Rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับนี่ด้วยพลังของ แปด Elite นั่นเอง ก็ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างตัวล่าสุดที่ผมรีวิวมาอย่างตัว Realme จี ที เจ็ด Pro เนี่ย มันก็มี Engine ตัวหนึ่งที่เพิ่ม Frame Rate เป็น สอง เท่าได้นะครับ อย่างเช่นเราเล่น พับจี ปรับ เอช ดี หกสิบ เฟรม พอเราแสดงผลบนหน้าจอมันจะเห็นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม มันเป็นการ Double Frame Rate เข้าไปด้วยการใช้ เอ ไอ เข้ามานะผมคิดว่าอันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วก็ดูมีความเป็นไปได้ แต่ปัญหาของการที่ผมเคยลองเล่นไอตัว Double Frame Rate มา บางทีมันแบบ ขยับเร็วๆ มันมีอาการ Ghost มีอะไร หวังว่า พอเป็น Adreno Frame Motion Engine เนี่ย ตัวเนี้ย สองจุดศูนย์ เนี่ย อาจจะทำได้เนียนขึ้นนะครับ ก็มารอดูแล้วกันว่า ถ้ามันมาจริงๆ ผมคาดหวังในระดับที่ว่า เฮ้ย เราซื้อ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า มันจะเป็นรุ่นอะไรก็ตามที่ใช้ แปด Elite เนี่ย เล่นเกมทุกเกมนะครับ สามารถ Double Frame Rate ได้หมดเลย อันนี้จะแบบว่าสุดยอดมากๆนะครับ ก็มารอดูแล้วกัน ต้นปีหน้าเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series นะครับ เพื่อนๆ คิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ เกี่ยวกับข่าวคราวล่าสุดของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ครับ